เอา เด้อ
อ๋อ
อู้
เอาเท่าเด้อ
สร้างดีหลายเอาหลาย
กินสาหร่าย
ๆเออ เนี่ย
เห็นบ่
เห็น
นั่งจังเลย
ปั้นตัวนี้ก่อนนี่ จังนั่น เออ พูน เขียวอูลืมลืมอยู่ ขี้ตะลืนบ่ติ ผู้ใดก็ว่าขี้ตะลืน
มันหอจะเกิดมันอ่อนอยู่ มันมีข้าวกับกัน
นี่เห็นปะ
ข้าว มันเลิกบ่มีดอกมัน
บ่ไอ้บ่ไปดอก นี่เอาอยู่นี่
อันนี้ก้อนนี้
ไหน
เบิ่งนะ
อู้ แกง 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 แกงออกดีๆ แกงออกน้ำลึกๆ
เอาเฮ็ดให้มันคายออกเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปั้น
ก้อนนี้มัน
แม่นหมดเลย พุ่นน่ะเบ้ย เอามาใส่นี่ก่อนนี่ มันจังได้เอาเฮ็ดเอาสองมือ นั่นมา
มันปั้นเนาะ
จังปั้นก็ได้ดอก เออ ปั้นบ่พร้อมไหม ล้างแล้วก็ปั้นพร้อม
เดี๋ยวขึ้นเก่ามันออก มันขึ้นน้ำกัน
สาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายน้ำจืด นี่ นี่ แม่นบ่นี่ เออ เนี่ย
เอา
แม่นบ่
มันบ่ทันได้ปลูกก่อนนะ มันมากวนมันสิ ใช่ อันนั้นช่วงอยู่ไส
จะอยู่ไสบุ มันนั่นไปหมดเหรอ
แต่เก่ามันเป็นสิมาโคโลอยู่
อืม
เก่าเด้อ
เออ
นั่นแม่น
แม่นบ่ ดำดำ
เอาไปดูโลกมันสิมี
พุ่นน่ะ มันขึ้นเจ้าว่าจั่งใดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะ เออ ถ้าเอาขึ้นมามัน พู้นน่ะ ปี๊ด เอามันหมดเลย ได้ขายถุงละ 20
มันจะซื้อเฮาเด้เนาะ
เออ สั่งซื้อบ่ได้ดอก ต้องเงิน 20 ให้เฮาตั๊ว
ผู้ใดล่ะสิให้
<laughs> ผู้ใดสิเอาก็ 20 หนึ่ง ยัดใส่ถุง ถุงละ 20 20 บ่ได้แก่ตั๊ว <laughs> ไปเตรียมก็อยู่หัวนะ
ไปฝากขาย เพราะว่าถุงละ 20 อันอยู่นี่ได้หลายอยู่เด้
โอ้ย ได้หลายแล้วเนาะ เอาจักขวดน้อยหนึ่งก็พอดอกว่าสิกับเอ็มร้อยอะ
เอาไปแลกเด้อ จะว่ากูบอกเด้อ สิว่ากูกินแล้ว
แม่ พูดนะ ปื๊ด ก้อนนี่มาโพดใช่ปะ โจมขึ้นดู ปื๊ด สั่นๆ เนี่ยนั่น มองขี้ดินนั่น
ล่างเนาะ เป็นล่างนี่
นั่นละ สั่น ตืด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  ปื๊ด ก้อนนี่แม่งโพดใช่ปะ ปื๊ด โถ่ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด